ไม่เหรอ
ใช่ ตะไคร่นั่นแหละ
ป๊าด
ของจริงว่ะไป
โอ้ นี่งู ไปแล้ว
จริงนี่โอ้ของอีกอันนึง
งูเต็มเลย โอ้โห
เลยปูเพิ่ม
กุ้ง
อุ้ยปลาไหลงู
อ๋อมองไม่เห็น
งูอะไรอ่ะ
นี่ป่ะ
เอากล้องดับเลย
มือมันเต็มหมดเลยนะมูนี่มันสินั่นสิมันพากันยามหนีหมดเลย
เข้าไปนะ
ตัวของมาสวย
เออ เจ้ามาลักใส่ยามใดลงหมู่บ้านข่อยมาก็เว้นเจ้า จะมาใส่ยามใดมันคำเด้
อ่าครับสวัสดีครับ เรามาดู กุ้งกันครับวันนี้
ใช่งูเหรอ
เต็งไว้เด่นบ่เต็งไป
เห็นเต็งไว้
เห็นเต็งไว้
โอ้ยปู
ฮะ
มันสวนน้ำขึ้นมาแม่นบ่
แม่นมันท่วนน้ำขึ้นมา เพราะมันท่วนน้ำขึ้นมาแล้วมันก็เขาตัว ผู้ละมองคนถือคักน้ำเพิ่นพุ่นล่ะ
อืม
ของว่าไปใส่เมื่อวานนี่ข่อย มาพอเฝ้าเขาเตียเจ้าของเพิ่นมาเพิ่นก็มาอีหลี ของใส่เก่า เดี๋ยวนี้
กุ้งฝอยนะ
ก็ถือว่า
ฮะ
ถือคนไหน ก็สิว่าบ่ถือคนไหนนี่
นี่หลังนึงครับ
มันบ่อันนั้นไหม มันบ่คือเมื่อวานไหม
อืมถือบักคัก
น้ำมันลงแล้วมันก็เป็นไปทั่วแล้ว
ถือบักคักเหมือนเมื่อวาน
ว่ามันโอโยเด้อว่านนี่ มันนี่มันโมโยเลยนะ ไปของไปคมเบิดแล้ว บ่เขาดอกนี่ นี่อะไร บ่ถือมันก็ถือว่าหันนะ ว่านตะลังนี่โหได้หลายเลยลังเดียวนะ อืมมันบ่ต้องหาเลย
อืมเลยก็ ยังยังครบหรือยัง
มานี่จะมันมัน วางเองนะ
เอาไปข้างบนข้างบนมันจะแข็ง
ลูกมันลงบ่อหมดนะ
มันนี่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 บ่ถือคนไหน หลัง กุ้งฝอย โอ้
โอ้ โอ้มันคือตัวกุ้ง ปล่อยจริง
กุ้งฝอยฝอย
ตะกี้บ่เคยตัวน้อยปานนี้เด้มาใส่นี่แล้วมันตัวน้อย
ๆนานแล้ว โอ้ ตัวใหญ่นี้หมดแล้ว
ได้ได้ลง
เอา
โอ้
นี่ครับ
โอ้โอ้โหแน่โดยเจ้านะ กินมาขึ้นว่านกว่า
ไหนละแค่
กุ้งกุ้งกุ้ง
เดี๋ยว นี่เหรียญหนึ่งครับ
โอ้อันนี้ได้หลายวะเนี่ย
มาดูอันนี้ครับ กุ้งฝอย
พอได้ไหม
อู้แล้วได้บักหลายเลย เนี่ยโอ้เยอะอะ
โอ้โห
ตัวน้อย
หลายหลาย
ตัวน้อยขนาดนี้
การรถนะ ครับบรรยากาศที่ จังหวัดขอนแก่นครับวันนี้ ดูกุ้งกันครับ
ครับ อย่าไปใกล้นะเห็นแล้วแม่บอกพ่อที
เช้านี้ครับ
ดูดูดูโอ้โหได้เยอะอะ โอ้ไกลแบบทางนี่ลูก
เยอะมากเฮ้ยตรงนี้ก็มี
อ่า
ตรงนี้ก็มี
โอ้โห
มันตายยัง
อุ้ยงูงูน่ะไม่หัน อุ้ยนี่ไม่รู้ นี่กับครูน่ะอยู่ในอย่างนั้น
ไม่เหรอ
ใช่กับตะไคร่นั่นแหละ
อ่า
ตายยัง
ไหนงู ไม่ตายมันจะอยู่ตะไคร่ โนก็เห็น เอา
อืม
งู
อุ้ย
โอ
ของจริงว่ะไปแล้ว
้ นี่งู
นู่นน่ะ
เฮ้ยมันยังไม่ตาย
โอ้ ผัก
จริงนี่
โอ้ตรงนี้อีกอันนึง
งูเต็มเลย นี่ตัวนึงเนี่ยการ
ตรงนู้นอีกตัวนึง
นู่นตัวนึง
น่ากลัว
งูปลา
โอ้ยไปแล้ว
ตัวนึง
เต็มเลย
พ่อมาโยนทิ้งไว้ไง
แต่ซ้ำกันเดีย หน้ามันเบา
งานมองตรงมอง
ตรงนั้นก็หอยเนี่ย
อืม หน่อยปูหน่อย
ใช่มีปูน้อยอยู่ด้วย
ได้เยอะกว่ารอบที่แล้วป่ะ โอ้
นี่ครับ โอ้โห
ได้ปูเพิ่ม
กุ้งฝอยฝอยนี่
ได้ปูเพิ่มหนึ่งตัว
จะเขียนบอกว่าตัวน้อยตัวนี้มันก็สิเบิดไปน้ำเนาะ
กุ้งเต้นกุ้งเต้น
สีมันใหญ่ แต่สีมันใหญ่กว่านี้เด้
ว่าทางคุณตัวใหญ่อยู่
ขัวแดดแต่
ทางเรื่อง
ขัวแล้วไปตากแดดแล้วนะ เออ
หมูนี่หมูนี่มันมันบ่ทัน
แม่ไม่ได้จำกงไว้ด่าดีเด้
หมูนี่มันบ่ทันใหญ่ตัวนี่ลูกมัน
อืม
อ้าวตรงนี้เหลืออีกหนึ่งตัวใจดีมีปลา
ใจดี
มีปลาเพิ่มอยู่
นะ ใจดีใครใจดี
นี่จะมีกุ้งเนี่ย เยอะมาก
โอ้นี่เยอะมากเลยนะตอนนั้น
เมื่อวานมันได้พี่เด้อเมื่อวานเสีย
ว้าวไม่เป็นไร
ว่าได้หลาย
ถ้าให้ดีมันต้องใส่มันเอาเอา หญ้าบ่ใส่ให้มันมาอยู่
หลาย
มีที่อื่นเนี่ย
ฮะ
อันนี้อันนี้ภาษามาเทมันขางฟังคุณเลยสิเนาะ
ปล่อยตรงที่อื่นต่อ มีอื่น
เอาหญ้าใส่ให้มัน หมุนอยู่
เวลาบ้านแล้วก็ไม่บอก
มือมือแรงเมืองก่อน
เออมีแมงมุมน้ำด้วย
อาจจะไปใช้ทางเทิงก็ได้ทางนี้กุ้งตัวน้อย
ใช่ เมื่อกี้มันมันกระโดดเล่นกับเพื่อน
ว่านคือตัวใหญ่อยู่แต่ ว่านก็ซ้ำกันนี่ละว่าน
ไปโอเคครับเก็บ
แต่ว่าหมู่บ้านมันได้หลาย
ตอนเย็นมาใส่ใหม่ครับ
กระโดดเล่นไม่หยุดเลย
ว่านนี่ น้ำแล้วก็คือเขา
ตอนแรกน่าหรือว่าข้าว ตอนที่สองเป็นกุ้งเลย
ฮะ ตอนแรกฉันนึกว่าข้าวอันที่สองเป็นกุ้ง
แมงมุม เนี่ยใช้เนี่ย เนี่ย หรือว่าเป็น
มาขึ้นมาไปเลย
ขึ้น ไปครับกลับนะครับ
เอ้า แมสอะ
เดี๋ยวคลิปนี้ไว้เพียงแค่นี้ครับ
แมสล่ะ ทำไมไม่ปิดไว้
บรรยากาศครับที่จังหวัดขอนแก่นครับวันนี้
เอาแมสทำไม
ไปลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
ตามนี่แบบนี้บ่ได้